วี อาร์ โซฉลองครบรอบ สี่ ปี ตอบแทนคำขอบคุณสองล้านห้าแสน Subscribe เพียงคุณกดแชร์คลิปรายการของเรา ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเสื้อ Limited Edition รุ่นฉลองครบรอบ สี่ ปี ติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Facebook ดอท คอม สแลช วี อาร์ โซ ครับ
สนับสนุนโดย BrainBooster อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะนักเรียน นักศึกษา และคนทำงาน สารสกัด กาบา กาบาจะช่วยเพิ่ม alpha wave ที่เป็นคลื่นสมองที่ทำให้เกิดความผ่อนคลายและมีสมาธิดีขึ้น และลดความเครียด คนที่รับประทานเกิดความผ่อนคลาย นอนหลับสนิท มีช่วงเวลาหลั่ง growth hormone เต็มที่ ความรู้สึกหลังตื่นจะรู้สึกสดชื่น สมองแล่น รับประทานก่อนนอนวันละ สอง เม็ด เริ่มวันใหม่ด้วยสมองที่มีประสิทธิภาพเต็มที่ สั่งซื้อได้ทางช่องทางต่างๆ ดังนี้ค่ะ ei brainbooster dot com Facebook Fanpage BrainBooster Line ei brainbooster InstaGram ei underscore brainbooster และที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่หกศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามสี่ มาเพิ่มประสิทธิภาพของสมองไปด้วยกันกับ BrainBooster
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเด็กที่ดูอยู่ทั่วประเทศนะคะ กลับเข้าสู่รายการ A Bit Eng A Little Bit of English เล็กน้อยกับภาษาอังกฤษ ไม่กี่นาทีต่อวันที่ทำให้เด็กทั้งชาติ ฉลาดขึ้นค่ะ เฮ้ อ่ะเด็กๆ คะกลับมากับรายการของเรานะ ทุกสัปดาห์ทุกคนที่คอมเมนต์อยากจะบอกจริงๆว่าคุณคือแรงใจนะคะ ที่ทำให้พี่ลุกขึ้นมาทำรายการนี้ตลอดนะคะรายการของเราอาจจะสั้นค่ะ แต่ว่าแฝงไปด้วยสาระแน่นอน นักเรียนของเราบางทีก็บอกตรงอันนี้พี่ก็ก็กวนตีนนะคะก็แต่หวังว่าเขาจะเป็นตัวอย่างให้เด็กเห็นว่าถ้าเราเปิดใจเราสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้แน่นอนนะคะ ฝึกไปละกันเรื่อยๆรายการของเราก็น่าจะอยู่ ถ้าเด็กติดตามดูอย่างเงี้ยเรื่อยๆ คอยแชร์คอยคอมเมนต์รายการของเราก็น่าจะอยู่ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะวันนี้เรามาเข้าเนื้อหากันค่ะ สืบเนื่องมาจากคลิปที่เราเคยทำเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำไปนะ จึงเกิดคำถามขึ้นนะคะ และจึงเป็นที่มาของตอนตอนนี้ นักเรียนของเรายังคงเป็นบอกเลยแล้วกันน้องเคกับน้องอ้วนค่ะ คือฉันต้องเหงื่อแตกอีกแล้ว แต่วันนี้มาลองดูว่าพวกเขาจะทำหน้าที่ของเขาได้ดีหรือเปล่านะคะ เชิญพบกับน้องเคน้องอ้วนค่ะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูมาไวกว่ามึงอีกแล้วอันเนี้ย
ให้พี่อยู่กลางไหมหรือว่าไง
พี่ก็พี่ลูกครับอยู่กลาง อ่ะโอเค อยู่กลางแล้วครับ
เค <laughs> เรียนหนังสือ ฟังพวกแกหยุดตรงนี้ พวกยูอะคืออนาคตของชาตินะเว้ย เด็กๆที่ดูอยู่เชื่อไหม
Future future อย่า
Yes future พี่จะบอกนะ อันนี้พี่ขอนอกเรื่องนิดนึงนะ ซึ้งนิดนึงนะ อาชีพของการเป็นติวเตอร์ครูหรืออาจารย์เนี่ย บางทีครูที่สอนอยู่ตามโรงเรียนเนี่ยมันไม่ง่ายนะ การที่ต้องลุกขึ้นมาพยายามจะให้เด็กๆตั้งใจฟัง นี่ตั้งใจฟังให้ดี ดังนั้นถ้าเด็กคืออนาคตของชาติและอยากจะให้ประเทศของเรามีครูดีๆ อาจารย์ดีๆอยากเข้าไปสอนโรงเรียนเนี่ยบางทีให้ตั้งใจ
ครับ
เพราะบางทีคาบนึงเนี่ยคิดดูกว่าครูจะสอนหนึ่งคำศัพท์ได้
ครับผม
เนี่ยมึงเข้ามาเนี่ยนั่งประกบครูอย่างเงี้ยแล้วแบบ <laughs> แต่อันนี้คือเรารักกันไง แต่ถ้าเกิดเด็กๆที่ดูอยู่จำไว้นะว่า ถ้าเกิดว่าครูตั้งใจสอนต่อไปนี้ให้คุณทำไม
ตั้งใจฟังคุณครูครับผม และอย่าเล่นกันในเวลาเรียน
ผมจะตั้งใจฟังคุณครูครับ
อ้าววันนี้เรื่องราวที่เอามาฝากกันอยากให้ลองดูก่อนแต่ปัญหาของอ้วนคืออ้วนบอกแล้วว่าอ้วนมีความจำที่สั้นมาก
ครับผม
สอนเลยไปครั้งที่แล้วลืมหมดเลยวิลลิงแปลว่า
วิลเรื่องแปลว่า
กำลังใจ
no
แล้วก็ก็ขออีกรอบนึง
I'm willing to do it. I'm willing to die for you.
I'm willing to die for you.
I'm willing willing
เขาจะตั้งใจเรียนภาษาอังกฤษ
Willing willing willing.
เต็มอะไรให้เติมคำเดียวเต็ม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 อะไร
เต็มใจ
ถูก
โอ้ กูทำได้
ไม่มึงทำไม่ได้ ช่วยกันขนาดนี้แล้วอ่ะ
เต็มใจโอเค
ถ้าเด็กที่มีปัญหาทางความจำแบบอ้วนจะมาแนะนำอย่างนี้ละกัน นอกจากไปกิน Brain Booster แล้วนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือให้โฟกัสดีๆการเรียนภาษา angkriz นะ หากเราเรียนไปแล้วจำไม่ได้ it doesn't matter มันไม่เป็นไร แต่เราต้องพยายามด้วย พยายามอย่าเรียนแค่ทางเดียว คืออย่ามัวแต่ท่องศัพท์ใช้บ่อยๆ ประเด็นหนึ่งที่เมื่อกี้หนูพูดกับพี่จริงมาก ใช้บ่อยๆ ถ้าพูดทุกวัน ฟังบ่อยๆ อ่านเยอะๆ แล้วเดี๋ยวมันเจอ เดี๋ยวมันจะสามารถจำได้เองเวลาเราเรียนแบบท่องบางทีมันจำไม่ได้เคยเป็นไหม
จำได้
เป็นมากครับ
มันท่อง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 แล้วมันเครียดจำไม่ได้แต่บางทีไปเล่นเกม
ครับ ใช่
สนุกอยู่
นี่ผมกำลังจะเทียบเลยว่าการการเล่นเกมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกัน
อีลา Photoshop ที่ทำงานเนี่ย
อ่าฮะ
ภาษาอังกฤษหมดแต่เรารู้ทุกอันเว้ย
เออ
เออ
แต่เราเราไม่ต้องท่องถูกไหมเพราะว่าเรา
ใช่มันมัน
enjoy กับมัน ดังนั้นพี่แนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าการเล่นเกมเป็นหนึ่งในนั้นนะฮะบางคนรักการอ่านหนังสือบางคนชอบเล่นโซเชียลมีเดียบางคนชอบดู YouTube บางคนชอบฟังเพลงดูหนังอะไรก็ได้
ฟังเพลง
พยายามไปใช้แล้วมันก็จะจำได้ พยายามไปทำแบบนั้นอะที่ตัวเองถนัดแล้วสนุกกับมันให้ได้ วันนี้เข้าเรื่องของเราได้แล้วนะคะ มีคนถามมาเนื่องจากเรื่องห้องน้ำที่แชร์กันไป ว่าพี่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 ถ้าเกิดจะไปห้องน้ำจะไปปัสสาวะภาษา angkriz มีทางเลือกอะไรบ้าง
I want to go to toilet.
Restroom
ไม่ไม่ไม่ท่อลงท่อเลยเราเรียนไปแล้วไง อันนี้พูดถึงคำว่าฉี่เลย
อ่ะ
อันนี้คือเทปนี้จำไว้นะสอนสอนคำที่ไม่ดีไม่ได้หมายความว่าให้เอาไปใช้ให้ดูกาลเทศะด้วย
ภู
ไม่ poo คืออึเออฉี่ฉี่
P
P
อ่ะฉี่คำแรก P
P
P E E P
P
เราว่า I I need to pee
I need to
I need to pee
need คือจำเป็นคือต้องอ่ะ I need to pee คือต้องไปอะไร
อ่าฮะครับ I need to pee ตัวฉี่ครับ
โอเคโอเคอ่ะให้อีกคำหนึ่งอันนี้ pee คือง่ายเด็กๆรู้แน่นอน P P คำว่าเยี่ยวอ่ะ
ก็เหมือนกันไหมเหรอพี่
เยี่ยว
อ่ะไม่ไม่คือฉี่กับเยี่ยวก็เหมือนกันแต่เป็นทางเลือกของคำไง แต่พี่ว่าเยี่ยวดูหยาบกว่าไหม
อ๋อ หยาบกว่าครับ
ถ้าเวลาบอกขออาจารย์ที่โรงเรียนขออันไหนไปฉี่หรือไปเยี่ยว
ไปฉี่
ไม่ฉี่ครับ
อ่าเพราะว่าครูขอไปเยี่ยวนะคะมันดูแบบ
ไม่มันเป็นมันเป็นว่ามันเป็นว่าเสียงพี่อะ
<laughs> แม่เป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อเหรอเหรออ้าว
เขาบอกครูครับขออนุญาตไปเยี่ยวนะครับ
อ้าว อ่ะโอเคเออ
เออได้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 
ไม่
ไม่ไม่แต่คำมันก็ไม่ควรอยู่แล้วไง
ไม่ได้ เยี่ยวเนี่ยกับเพื่อนมากเนาะ
ครับประมาณกับเพื่อน
โอเค ซึ่งถ้าบอกว่าเยี่ยวแล้วกันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ทราบ
เออ piss
Piss
ฟังดีๆ piss
Piss
อ่า
ผิด
piss P I S S piss
P I S S
piss
เหมือนพิซซ่า
เอ่อหนูจะจำแบบนั้นก็ได้อะ
ไม่ใช่ เออได้ได้ได้
คือถ้าหนูหนูมีระบบความจำแบบนั้น piss เหมือนพิซซ่าพิซซ่าหน้าเยี่ยวหนูอยากจำแบบนั้นก็ก็แล้วแต่
แดกพิซซ่าหน้าเยี่ยวกัน
สั่งที่ไหนอ่ะ
หนูเป็นคนชอบเชื่อมโยงอะไรแบบนี้เนาะอันนั้นคือ piss ก็คือเยี่ยวถ้าเรา I need to piss ก็จะหยาบหน่อยแต่ใช้ได้ พี่ว่าบางทีเรารู้ไว้มันจะได้มีทางเลือกของคำศัพท์ แล้วเราก็ต้องไปเลือกเองว่ากาลเทศะของเราคืออะไรแค่นั้นเองแต่ถ้าคำสุดท้ายยากหน่อยปัสสาวะล่ะ
โอ้โห
ปัสสาวะอะไรดีวะโอเค
อันนี้อันนี้ค่อนข้างสุภาพและทางการ
โอเค
ไอ้ลองไอ้ลองสมมติไม่รู้คำศัพท์แต่ลองฟังก่อน urinate
Uranus
Urinate
โอเคโอเคนะ I need to pee เราเรียนไปแล้วมา I need to piss ก็ได้แต่
Peace
I want to
Uranus
urinate
Urinist
โอเค อันนี้เอางี้ถามว่าปัสสาวะเราใช้ไหมปกติ อันจะเป็นทางการหน่อย
นานๆครั้ง
แต่กับเพื่อนเราพูดไหม
ไม่ครับ
เยี่ยวอย่างเดียวเลยครับ เฮ้ยปวดเยี่ยวว่ะ
กูจะแตกแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เออ อยากแดกเยี่ยวกูป่ะ
เอาไปไปทำมา
อ้าวมาเลย
สอนอะไรอย่างนึงไหม
ครับพี่
เลือกคบเพื่อนหน่อยนะ นี่เห็นแบบนี้เขากวนตีนจริงมันพี่ว่าเนื้อในเป็นคนน่ารักแหละ
ใช่พี่น่ารักมาก
เออ มันแค่ character นะอ่ะและสิ่งที่สำคัญก็คือสมมติว่าเราทำให้ภาษาอังกฤษมันยากขึ้นนิดหนึ่งนะอันนี้พี่จะบอก ถ้าเรา piss เมื่อกี้เรียนไปแล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ
อันนี้เด็กเคยไปเจอแน่นอน เวลาไปเมืองนอก บางทีฝรั่งพูดว่า I'm pissed
I'm pissed.
I'm pissed ใส่ am เข้าไปแล้ว pissed ก็เติมแบบนี้ เป็นเป็น ed แบบนี้ I'm pissed
I'm pissed.
ฉันเยี่ยวมาแล้ว
no ซึ่งเห็นไหมเด็กจะคิดว่าแปลว่าฉันถูกเยี่ยวหรือเปล่าฉันเยี่ยวมาแล้วหรือเปล่า
อ่า
ไม่ใช่ ตรงนี้ pissed เป็นสแลงฝั่งอเมริกัน pissed แปลว่าโกรธ โกรธจัดแบบยั่วอะแบบหงุดหงิดรำคาญโกรธอะ
I'm pissed.
เออ yes
ได้ได้ได้
I'm pissed เออเอา ทีนี่ที I'm pissed เออมีอีกไหม
หนูหนูหนูน้ำลายมึงเต็มข้าง
พี่ต้องขอโทษเดี๋ยวผมซับให้เดี๋ยวผมเอา
ไม่ต้องอย่ามาโดนตัว ดังนั้นให้รู้ก่อน I'm pissed
I'm pissed.
อันนี้คืออเมริกัน ถ้าอเมริกัน I'm pissed แปลว่าอะไร
I'm pissed
คือยั่วโกรธ
โกรธโมโห
โกรธแบบหงุดหงิด โอเค เหมือนเมื่อกี้แต่นี่ใส่ am เข้าไปความหมายเปลี่ยนเลย แต่รู้ไหมว่าถ้าเป็นที่ angkriz อันนี้น่าสนใจมาก
ครับ
ประโยคเดียวกันเมื่อกี้ มันแปลว่าเมา เมามาก
อ่า
drunken อย่างเงี้ยเหรอ
มัน drunk drunk เวลาบอก I'm pissed ถ้าเป็นที่ ยู เค มันแปลว่าเมา เข้าใจยัง แต่ถ้าที่ angkriz ที่ ยู เค คืออเมริกันกับ angkriz เขาจะมีทางเลือกของคำบางคำไม่เหมือนกัน ถ้าอยากจะพูดที่ angkriz ต้องพูด I'm pissed off
I'm pissed off.
ใส่ off เข้าไป I'm pissed เหมือนกันแต่ใส่ off เป็นประโยคเดียวกัน I'm pissed off I'm pissed off
I'm pissed off เพราะฉันโกรธมาก
เออ ก็คือเหมือนกับอเมริกา เข้าใจป่ะ คือถ้า I'm pissed ที่อเมริกาแปลว่าอะไร โกรธ แต่ถ้าเป็นที่ angkriz คือเมา
เมาครับผม
angkriz เนี่ย ถ้าอยากให้ได้คำว่าโกรธเติม off เข้าไปเป็น I'm pissed off
I'm pissed off.
I'm pissed off.
โอเค I'm pissed off
I'm pissed off.
off
Off.
พูด for fun
For fun.
ถูกต้องดันนั้นเสียงเดียวกัน off
Off.
โอเค I'm pissed off ก็คือฉัน โกรธนั่นเองนะคะอ่ะให้ลองดู
I'm pissed off.
grammar เลย grammar สำคัญมาก คือบางทีเรา anti แต่บางทีเราไม่เห็นความสำคัญของมัน ดูประโยคนี้ don't piss แปลว่าอย่าอะไร
อย่าเยี่ยว
อย่าถูกต้อง
อย่า
แต่พอใส่ be ปุ๊บแล้วเติม ed don't be pissed ถ้าเป็นที่อเมริกันอย่าอะไร อย่าโกรธ ดู grammar ดีอ่ะถ้าบอกว่าอย่าอย่าเยี่ยวนี่ก็ don't อะไร
Don't peace.
Don't piss.
แต่บอกอย่าอย่าโกรธได้เปล่า
Don't be peace.
B คำนี้แปลว่าอะไรครับพี่
ตรงนี้ be คือเป็นอยู่คือ เอาล่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เอามาฝากกัน มาลอง test ดูก่อนมันจำได้กว่าคุณ
ครับ
test เพื่อนดิ
อ่ะ
เชี่ยแล้ว
พี่แปลว่าอะไร
ฉี่
อ่าเยี่ยว
Peace.
อลูเนต
อะ
อลูเนตเลยนะ
ไม่เยี่ยวคืออะไร
เยี่ยว
piss
โอเคถ้าปัสสาวะ
เออปัสสาวะปัสสาวะ
อลูเนตนั่นแหละ
อยู่อยู่ขึ้นก่อนอยู่ขึ้นก่อน
ยูยูเนส
เอาพอไหวพอไหวพอไหวเกือบได้เกือบได้เกือบได้
เออเกือบเกือบได้เกือบได้เกือบได้
ประมาณนั้น
โอเคแต่ถ้าพูดประโยคนี้ I'm pissed
ฉันโกรธ
เออเออเออแต่ถ้าเป็นที่
เออ
angkriz I'm pissed คือฉัน
อันนี้คือฉันเมา
เอ้ยแกจำได้
เออ
ก็ไม่ได้แย
เฮ้ย่
นี่หว่า
ผมนึกนานมากเลยว่า
โอเค ดังนั้นเนี่ยเห็นไหมวันนี้เออ
Don't peace.
don't piss นี่คืออย่าอะไร
อย่าโกรธ
ไม่ไม่ไม่
อย่าเยี่ยว
มันผิด
เออ Don't be pissed.
อย่าโกรธอย่าโกรธ
เฮ้ยโอเคอย่าโกรธได้ไหมดังนั้นเฮ้ยโอเคยังโอเคขึ้นเยอะเห็นไหมนี่เอาเอาความรู้มาฝากแค่นี้แต่ว่าก่อนลากันไปเนี่ยพูดถึงประเด็นเรื่องของเยี่ยวแล้ว
ครับผม
ขอเตือนเรื่องหนึ่งได้ไหมอันนี้ขอเตือนเพราะว่าพี่เชื่อว่าเด็กผู้ชายดูเยอะอันนี้พี่ขอเป็นตัวแทนตุ๊ดที่นั่งปัสสาวะพี่เป็นคนติดนั่งพี่ก็ไม่ชอบยืนโถพี่เขินนะบางทีแบบเจอคนทักหรืออะไรเงี้ยเนาะ
ครับพี่ ครับ อุ้ยทำอะไรอ่ะ
ฉันเออฉันเคยเจอคนทักฉันยืนฉี่อยู่พี่ลูกพี่ลูกกอล์ฟอย่างเงี้ย
ว่าไงสบายดีไหม
หันมาสบายดีไหม
ไม่
เฮ้ยว่าไงอ่ะ
อ้วนอีกทีหนึ่งเอาไม้มาตีมึงแล้วนะคราวนี้เหตุผลที่ต้องต้องเก็บมือไว้เหตุผลที่ต้องเตือนเพราะว่าอะไรบางทีเด็กๆจำไว้นะคะเวลาเราไปเข้าอันนี้อันนี้แม่บ้านที่ใกล้ๆโรงเรียนพี่เขาบอกห้องน้ำสาธารณะเนี่ยบางทีเราคิดว่าคนต้องมาดูแลไงเราใส่เต็มไงดังนั้นถ้าเด็กจะเข้าห้องน้ำที่มันเป็นโถส้วมอะค่ะชุดได้โปรดยก
ครับพี่ ฝารอง
ยกขึ้นมาแล้วก็ช่วย
ฝาลองนั่ง เช็ดก่อน
ก็ไม่ไม่ต้องเช็ดก่อนก็ปัสสาวะไปเพราะบางคนพอไม่ยกแล้วทำไม
ก็เลอะ
แล้วต้องจำว่า most of the time ส่วนใหญ่แล้ว you can't control it
ควบคุมมันไม่ได้หรอกเพราะ
คุณไม่สามารถ control
แกเข้าใจป่ะแกควบคุม
ว่า
เข้าใจ
มันไม่ได้พี่เคยเจอครั้งนึงพี่โกรธมากเลยนะพี่แบบเข้าไปปุ๊บปวดปัสสาวะมากแล้วนั่งลงไปปั๊บดังแจ๊ะไม่ใช่น้ำกูรู้เลย
เหลืองอาราม
เย็นเลยดิ
คือมันไม่ได้เย็น <laughs> มันคันแล้วมันเหนียวเราก็จะรู้แล้วเอาล่ะไม่ใช่น้ำเปล่าคุณเข้าใจ moment นี้ป่ะดังนั้นต่อไปนี้สัญญาแล้วกันว่าถ้าเป็นไปได้คิดถึงเพื่อนร่วมโลกนิดนึงว่าแม่บ้านเขาต้องมาทำความสะอาดยกมันนิดนึงนะคะแล้วค่อยปัสสาวะค่ะ
ผมผ่านเลยพี่เพราะผมไม่ทำอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะผมฉี่บนในนี้อยู่แล้วไอ้ที่ไอ้เขาเรียกว่าอะไรห้องผมยืนฉี่อะครับ
แกไม่ได้ขึ้นไปยืนบนโถส้วมแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
แต่ถ้าเมาถ้าเมานี่ผมปีนเลยนะ
อ่ะพอแล้วเด็กๆวันนี้ขอโทษจริงประเด็นมันอาจจะเป็นบอกว่านู่นนี่แต่เราจะได้เห็นจริงๆว่าแง่มุมของภาษามันมีหลายแง่มุมเนาะมันไม่ได้มีแค่ภาษาสุภาพมันมีภาษาหยาบคายภาษาเถื่อนภาษาวัยรุ่นภาษาแสลงที่คนใช้กันก็จำเอาไว้ย้ำตลอดเลยค่ะว่าไม่ได้ทำมาให้ดูเพื่อเกิดความคึกคะนองแต่ทำมาให้เห็นว่าใช้ให้ถูกกาลเทศะค่ะวันนี้เรื่องราวของเราจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่มีสปอนเซอร์ใจดีค่ะคุณ
จริงๆโอเคครับ ครับพี่ครับ
BrainBooster ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุงสมองเพื่อคนใช้สมองเพียงวันละสองเม็ดก่อนนอนนะครับ จะทำให้คุณตื่นขึ้นมาสมอง bright และได้ใช้พลังงานสมองอย่างเต็มประสิทธิภาพครับผม สั่งซื้อที่ตามลิงก์ล่างนี้ครับ
โอเค
เอามือหลบเข้ามา
นะคะก็ติดตามรายการของเราได้นะคะแล้วก็มีคำถามอะไรภาษา angkriz อย่าลืมทิ้งข้อความเอาไว้ด้วยที่สำคัญความรู้ใดๆถ้ารู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์แล้วกันนะคะการแชร์ของทุกคนมันจะมีประโยชน์ต่อทีมงานจริงๆจะได้รู้ว่าเอ้ย
ครับผม
feedback มันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
Yes อย่าลืมไปคอมเมนต์ฝากแชร์ด้วยครับ
นะคะ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะลาแล้วใครอยากตามพี่ลูกกอล์ฟก็ตามได้ที่ ไอ จี ของลูกกอล์ฟ แอล จี ตรงนี้ค่ะนะมาทักทายกันจะรู้ว่าเด็กๆดูจริงๆนะวันนี้ก็ลาแค่นี้แล้วกันเนาะเคมีอะไรจะบอกเล็กๆมา
ให้เราให้อ้วนบอกดิ
เออให้อ้วนละกันถ้าคนอย่างอ้วนแบบทำได้มีไหม
ถ้าคนโง่ๆผมทำได้คนทั้งโลกก็ทำได้ครับผมครับ
ลาแล้วสวัสดีค่ะ
ไปเลยสวัสดีครับ
นี่ test นางหน่อยดีกว่าดอกไม้ภาษา angkriz
Flower
flower
ดอกไม้พ้องเสียงกับคำว่าอะไรภาษา angkriz อ่ะ
ไม่รู้ F L O W E R
อ่าอ่านว่า flower
Flower
พ้องเสียงกับคำว่าแป้ง
พ้องเสียงคืออะไรพี่
พ้องเออพ้องเสียงคืออะไร
Prouder
no พ้องเสียงคือเสียงมัน
ใกล้กันนะครับ
เหมือนเหมือนค่ะ
เหมือนกัน
พ้องเสียง flower
อ๋อ flower
flower flower ดอกไม้กับแป้งภาษา
flower
angkriz ออกเสียงเหมือนกันแป้งที่เป็นไม่แป้ง
paper
paper กระดาษ
อ๋อเออ
คุณอันนี้ตัดเลยอย่าเอาไปออกดอกไม้กับกับแป้ง
ประเทศเรากำลังจะเข้าสู่ เอ อี ซี แล้ววู้ฮู้แน่นอนว่าภาษาอังกฤษจะเป็นสิ่งสำคัญในการใช้สื่อสารกับชาวต่างชาติ คำถามคือ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ลองมาเรียนออนไลน์สนุกๆ กับพี่ลูกกอล์ฟเจ้าของสถาบัน angkriz ด้วยหลักสูตร The Front Row Project รับรองว่าสนุกสะดวกสาระแน่น ที่สำคัญได้เรียนกับพี่พอเจ้าของภาษาจากกรุงลอนดอนด้วย สนใจสมัครเรียนเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท angkriz ดอท คอม และเลือกหลักสูตรที่เหมาะสมกับตัวเอง ก้าวเข้ามาสู่แถวหน้าทางภาษาไปพร้อมกันกับ The Front Row Project